สวัสดีค่ะ ช่องสไตล์ by pp มีสาระดีๆ มาแบ่งปันกันนะคะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ที่ตามที่เห็นในคลิปวิดีโอนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ประโยชน์มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ หนึ่ง มะม่วงหาวมะนาวโห่ มีสารต้านอนุมูลอิสระ จึงช่วยชะลอวัยและลดริ้วรอยนะคะ สอง ผลมีส่วนช่วยลดความอ้วน สาม ผลเพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้กับร่างกายนะคะ สี่ ช่วยขยายหลอดเลือดป้องกันการเกิดโรคหัวใจนะคะ ห้า มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนะคะ หก ธาตุเหล็กในผลมีส่วนช่วยรักษาโรคเบาหวานนะคะ เจ็ด มีส่วนช่วยรักษาโรคโลหิตจาง แปด น้ำของผลนะคะ สามารถนำมาใช้ปรุงอาหารแทนมะนาวได้นะคะ เก้า ใช้ทำเป็นผลไม้หมักดอง สิบ นำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูนะคะ สิบเอ็ด ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ส่วนของแก่น สิบสอง เนื้อไม้นะคะ แก้อาการอ่อนเพลียเมื่อยล้านะคะ สิบสาม รากช่วยให้เจริญอาหารนะคะ ผลไม้ผลเล็กๆ แต่คุณภาพดีเยี่ยมนะคะ หารับประทานเพื่อสุขภาพกันได้นะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานะคะ ทำให้เราไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะ ตัวนี้อาจจะมีรสเปรี้ยวสักนิดนึง แต่ว่าทานแล้วเป็นยานะคะ เนี่ยค่ะ นี่ต้นแบบที่บ้านนะคะ สดๆเลยค่ะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ เนี่ยค่ะ ถ่ายมาให้รับชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอ ตัวนี้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ เอ่อ ขออภัยด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโออาจจะไม่ชัดเจนในด้านเสียงหรือว่าผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ทุกคนนะคะ ทุกท่าน เอ่อ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเฮงๆรวยๆนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย